เงื่อนไขนะครับหลายเรื่องซึ่งเป็นเงื่อนไขในรายละเอียดแต่ก็มีความสำคัญนะครับเช่นกสทโทรคมนาคมจะเป็นผู้ที่ซื้อนะครับเช่านะครับวงจรจาก ค่าย True ซึ่งการเช่าตรงนี้จะต้องจ่ายทันทีนะครับเมื่อค่าย True ลงทุน แต่เมื่อกสทจะนำบริการทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น เสานะครับไม่ว่าจะเป็นระบบส่งสัญญาณไม่ว่าจะเป็น จานเสาอากาศวิทยุที่ใช้ส่งโทรศัพท์มือถือไปจำหน่ายให้กับบริษัทในค่าย True นะครับก็ปรากฏว่าการจะได้เงินมานั้นต้องมีการใช้จริงเกิดขึ้น ซึ่งจะเห็นถึงความไม่เป็นธรรมระหว่างสัญญาณทั้งสองส่วน ส่วนแรกนั้นกสท เมื่อฝ่ายค่าย True ลงทุนกสทต้องจ่ายเลยไม่ว่าจะยังได้ใช้หรือยังไม่ได้ใช้ก็ตามแต่เมื่อกสทไปจำหน่ายและจะได้รับค่าบริการจาก True ก็กลับเป็นว่าจะต้อง รอค่าย True ใช้ตามจริงก่อน อันนี้ก็เห็นถึงความไม่สมดุลนะครับที่เกิดขึ้น แล้วก็